รายงานผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนในสังกัด CNT ชัยนาทโมเดลปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ของโรงเรียนวัดศรีวิชัยศูนย์ประสานงานทางการศึกษาเมืองชัยนาท 1 โรงเรียนวัดศรีวิชัยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาทตั้งอยู่ที่ถนนพรหมประเสริฐ ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลางเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 262 คน ภายใต้การบริหารงานของนางปรางกมลล้อจงเฮง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดศรีวิชัย มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 21 คน วิสัยทัศน์ โรงเรียนวัดศรีวิชัยมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีคุณธรรมจริยธรรมและสุขภาวะที่ดี มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยได้สร้างโมเดลที่ทำให้โรงเรียนประสบความสำเร็จในการยกระดับคุณภาพการศึกษา มีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา ด้วยกระบวนการ Active Learning คือศรีวิชัยโมเดล ซึ่งสอดคล้องกับการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามรูปแบบชัยนาทโมเดล โดยมีเป้าประสงค์คือ เด็กชัยนาทชาญฉลาด ผุดผาดด้วยคุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา พัฒนาคุณภาพชีวิต ดังนี้ 1. นักเรียนคุณภาพ ผู้เรียนมีสมรรถนะสำคัญตามหลักสูตรจำเป็นในศตวรรษที่ 21 นักเรียนปฐมวัยมีพัฒนาการที่สมวัย ทั้งทางด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์และสังคม นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้น มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดี มีการพัฒนาศักยภาพทางด้านอาชีพและทักษะชีวิต ควบคู่กับการมีคุณธรรมจริยธรรมตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สามารถน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 และศาสตร์พระราชาเข้ามาสู่การเรียนรู้ของตนเองได้ 2. ครูคุณภาพ ครูมีสมรรถนะตามมาตรฐานตำแหน่ง ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในกรอบศีลธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ สุภาพเรียบร้อยและเป็นแบบอย่างที่ดี มีความอดทนอดกลั้น เสียสละ เป็นที่ยอมรับของสถานศึกษาและชุมชน มีความรู้ความสามารถในการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร พัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง มีศักยภาพในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ส่งเสริมพหุปัญญาของผู้เรียน รวมถึงมีการจัดการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีหรือนวัตกรรม 3. ผู้บริหารโรงเรียนคุณภาพ ผู้บริหารโรงเรียนมีสมรรถนะตามมาตรฐานตำแหน่ง ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในกรอบศีลธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ สุภาพ เรียบร้อย เป็นแบบอย่างที่ดี มีความอดทน อดกลั้น เสียสละ เป็นที่ยอมรับของสถานศึกษาและชุมชน เสริมสร้างความสัมพันธ์ชุมชนและเครือข่ายการจัดการศึกษา มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 4. โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนมีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่มีความเข้มแข็ง มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้ผู้เรียนมีความเสมอภาค และความปลอดภัยจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ พร้อมทั้งระดมความร่วมมือจากทุกภาคีเครือข่าย และมีมาตรการป้องกันและต่อต้านการทุจริตตามแนวทางโรงเรียนสุจริต 5. โรงเรียนมาตรฐาน โรงเรียนมีระบบและกลไกการบริหารจัดการโรงเรียนมาตรฐาน ตามระบบประกันคุณภาพการศึกษา และมีความโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ ได้รับการยอมรับและสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้ ผลงานที่ภาคภูมิใจและเป็นแบบอย่างที่ดีได้ 1. ผลงานที่เกิดขึ้นกับครูและนักเรียน รางวัลเด็กดีเด่นจังหวัดชัยนาทประจำปี 2566 เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติจากผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท ผลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ประจำปีการศึกษา 2565 ภาคกลางและภาคตะวันออกณจังหวัดราชบุรี รางวัลเหรียญทองการแข่งขันการประกวดเพลงคุณธรรมระดับป .4 ถึงป .6 รางวัลเหรียญทองการแข่งขันการประกวดเพลงคุณธรรมระดับม .1 ถึงม .3 รางวัลเหรียญทองการแข่งขันการประกวดมารยาทไทยระดับป .4 ถึงป .6 รางวัลเหรียญทองการแข่งขันการประกวดมารยาทไทยระดับม .1 ถึงม .3 รางวัลเหรียญทองการแข่งขันการประกวดเล่านิทานคุณธรรมระดับม .1 ถึงม .3 รางวัลเหรียญทองการแข่งขันการประกวดโครงงานคุณธรรมระดับม.1 ถึงม.3 รางวัลเหรียญทองการแข่งขันจัดสวนถาดแบบชื้นระดับม.1 ถึงม.3 รางวัลเหรียญทองการแข่งขันประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่นระดับม.1 ถึงม.3 รางวัลเหรียญเงินทักษะพื้นฐานด้านกีฬา มวยสากลสมัครเล่น ระดับม.1 ถึงม.3 รางวัลเหรียญเงินการแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษาระดับม.1 ถึงม.3 รางวัลเหรียญเงินการแข่งขันเต้นประกอบจังหวะ แอโรบิก ระดับม.1 ถึงม.3 ผลการแข่งขันกิจกรรมน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติประจำปีการศึกษา 2566 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท รางวัลชนะเลิศการแข่งขันตอบคำถามประวัติศาสตร์แฟนพันธุ์แท้เดอะไดอารี่ระดับชั้นม.1 รางวัลชนะเลิศการแข่งขันตอบคำถามประวัติศาสตร์แฟนพันธุ์แท้เดอะไดอารี่ระดับชั้นม.2 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันโครงงานระดับชั้นม.1 ถึงม.3 2 ผลงานที่เกิดขึ้นกับครู นายตรีพินบุญรุ่งได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาทประจำปีพุทธศักราช 2565 นายตรีพินบุญรุ่งได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติคุรุชนคนคุณธรรม ประจำปีพุทธศักราช 2565 ประเภทครูระดับยอดเยี่ยม ระดับเขตตรวจราชการที่ 2 3 ผลงานที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา รางวัลชนะเลิศการแข่งขันโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ 17 ปีการศึกษา 2565 รางวัล IQA Award ระดับดีเด่นประเภทสถานศึกษาขนาดกลางระดับสพฐ.ประจำปีการศึกษา 2564 รางวัลผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 มีค่าเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศ รางวัลผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2565 สูงกว่าระดับประเทศ รางวัลชนะเลิศโรงเรียนที่มีคุณภาพต้นแบบขนาดกลางที่มีนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติประจำปีพุทธศักราช 2566 รางวัลได้เข้าร่วมจัดนิทรรศการและแสดงผลงาน ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาประจำปีการศึกษา 2566 รางวัลได้เข้าร่วมจัดนิทรรศการและแสดงผลงานตามนโยบาย Quick Policy พระบรมราโชบายในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติประจำปีการศึกษา 2566 4. ผลงานที่เกิดขึ้นกับผู้บริหารสถานศึกษา รางวัลคุรุชนคนคุณธรรมโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท.ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาทประจำปีพุทธศักราช 2565 รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติคุรุชนคนคุณธรรม ประจำปีพุทธศักราช 2565 ความรู้คู่คุณธรรมเป็นรากฐานสำคัญของความดีความเจริญทุกอย่าง เด็กทุกคนจึงต้องหมั่นศึกษาอบรมให้ถึงพร้อมด้วยความรู้และคุณธรรม เพื่อจะได้เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ เป็นผู้สามารถสร้างสรรค์ความดีความเจริญให้แก่ตนเองและส่วนรวม